แล้วตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับ Pet Influencer นะคะ คุณแอล และก็น้อง Monster ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเท้าความก่อนนะคะว่าคุณแอลเนี่ยมาจากเพจนี้เลยค่ะ Monster Travel นะคะใน Facebook นั่นเองนะคะ การทำเพจนี้เกิดจากอะไรคะ
จริงๆอยากเก็บความทรงจำระหว่างเรากับเขาเวลาไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น้องอายุ6 ขวบแล้วค่ะ
จริงๆ คุณแอลเนี่ยเป็น pet lover อยู่แล้วป่ะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะการเลี้ยงเจ้า Monster สุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเนี่ยมันน่าจะมีการเห่ามีการอะไรมากมายเหลือเกิน
ค่ะก็ช่วงแรกๆเขาไม่ได้เป็นหมาที่มีแบบเห่าเยอะมากเนี่ยค่ะพอดีไปตอนนั้นขับรถไปแล้วก็ให้เขาชมวิวค่ะเขาไปเจอน้องหมาตัวหนึ่งที่เป็นแบบหมาไทยอะค่ะปีนกระโดดเกาะรถอะค่ะ เขาก็เลยเริ่มเห่าตั้งแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
นั่นคือวีรกรรมของเขา
วีรกรรมจริงๆแสบๆนี่น่าจะเป็นทะเลาะกับฝนกับที่ปัดน้ำฝนของรถ
มีคลิปไหมคะ
เดี๋ยวส่งให้ได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นคลิปเลยค่ะ ไม่ทะเลาะกับสิ่งมีชีวิต
คือ ไม่ทะเลาะ
และนิสัยของเจ้า Monster เนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็คือนอนค่ะแล้วก็เห่าใบไม้บ้างฝนบ้างแล้วก็นอนค่ะแล้วก็กินแล้วก็นอนค่ะ
กิจกรรมเขาเยอะเนอะ
แล้วก็ เยอะมากเลยค่ะ
เห็น Monster ไปเที่ยวเยอะขนาดนี้ Monster เป็นสุนัขสายคาเฟ่
แม่มันดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นสายคาเฟ่
แม่มัน
ก็เลยผ่านไปที่ลูกด้วยค่ะ
แล้วดูจากในเพจแล้วคุณแอลเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปสุนัขถ่ายรูป Monster ได้น่ารักมากๆเรามี trick ไหมคะในการถ่ายรูปสุนัขให้ออกมาสวยงาม
ทริคไม่มีค่ะน่าจะเป็นดวงค่ะ
น่าจะเป็น taste ของคุณแอลนะ
เป็นดวงแล้วก็เป็นการแบบกดที่ถี่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถ่ายทีนึงกี่รูปคะ
ถ้าคาเฟ่หนึ่งเนี่ยเกิน100ค่ะแล้วเราก็ต้องมาเลือกเอาค่ะว่าเขาแบบช็อตไหนที่เขามองกล้องบ้าง
ร้อยเลย เหมือนกัน เหมือนกันเลยค่ะเต็มไปหมดไม่ให้ดูหรอกรูปฉันเองละ <laughs> ไม่ใช่หมา แต่จริงๆเห็นนะคะมีรีวิวด้วยอุ้ยได้ค่าขนมเยอะเลยสิใช่ไหม
เออ <laughs> เลี้ยงตัวเองได้พอนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยเลี้ยงตัวเองได้มี นอกจากนี้ความสามารถพิเศษของเจ้า Monster มีอะไรบ้างคะ
ว่ายได้ค่ะว่ายได้แต่ว่าจะว่ายไหมเพราะว่าตื่นค่ะตื่นมันกินหนมไหมลูกกินหนมไหม
ทูจ้า
นั่งลงนั่งลง นั่งลงทุจ้าก่อนทำไงทุจ้า
โอ
เก่ง้มาก
ให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลย และวิธีการเลี้ยงดูเจ้า Monster เป็นยังไงคะเพราะว่าเขาดูเป็นหมาที่สะอาดสะอ้านดูสุขภาพดี
จริงๆก็เลี้ยงปกติเลยค่ะแต่ว่าที่พิเศษคือเราเลี้ยงเหมือนเขาเป็นลูกใส่ใจทุกอย่างเนี่ยให้เขาแบบกินของดีๆอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอยากแนะนำไหมคะว่าส่วนใหญ่เด็กๆอยากเลี้ยงสัตว์และไม่มีความรับผิดชอบ
อย่างแรกเลยอาจจะต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนขออนุญาตว่าท่านแบบโอเคไหมถ้าเราอยากที่จะเลี้ยงท่านชอบไหมรักไหม support เราได้ไหมอะค่ะถ้าเป็นเด็กๆเนาะแต่พอเราโตขึ้นมาเราก็ต้องมาดูอีกว่าเรามีเวลาในการดูแลเขามากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วก็มีกำลังทรัพย์ในการดูแลเขาไหมเพราะมันก็จะมีค่าฉีดวัคซีนค่าหาหมอค่าอาหารที่บางทีก็ทานแบบพิเศษมันทำก็คือแพงขึ้น
ได้มาที่ Dogs Pound รู้สึกยังไงบ้างคะเพราะจริงๆมาครั้งแรกประทับใจ
ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ มีที่วิ่งเล่นให้น้องๆเยอะมาก แล้วก็มีแบบกาแฟให้ทาน ขนมก็มีอาหารก็มีค่ะ ครบวงจรมาก
คุณแอลรู้ไหมคะถ้าถ่ายรูปเช็คอินเนี่ยจะได้ soft drink ฟรีด้วยนะคะ
ๆอ๋อเหรอคะงั้นเดี๋ยวต้องไปเช็คอินเลยค่ะตอนนี้เลย
แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราจะได้ดูรูปของคุณแอลนะคะที่ถ่ายที่นี่สวยงามแน่นอนติดตามได้ที่เพจ
Monster is Travel ค่ะ
Monster X Travel นะคะไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะน้องจะได้มีค่าขนมมีคนมาขอรีวิวเยอะๆน้องจะได้เห่าใบไม้แล้วก็ฝนอย่างสบายใจ
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงตัวเองได้ด้วยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ Pet Lover by Jerhigh ก็มี Jerhigh Meet As Me Holistic มาฝากน้อง Monster นะคะเป็นสูตร Sensitive Skin นะคะสำหรับสุนัขผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายมีธาตุลิโมไนซ์เวลาขับถ่ายเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะเอามาฝากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆน้องทานอยู่แล้วด้วย
ว้า
<laughs>